Sai. Ngắm bai lo hơ. Chỉ là ngắm bai lo thả baiไปฐานตีฐาน
เต็กอันแดงนี่ก็ได้อยู่แล้ว
เต็กเลยเหรอ เจ๊ละงำแล้วยือเหรอ
จ่างขับแล้วไปเต็ก คือไปเต็กเลยนะ
คนว่ามือเต็กออกที่แล้ว
เต็กไหมแล้ว
หน้าบาดเดียววันนี้ฟังโตะปะโตะไออ้อยลอยเจ็ดอันเงินแสน ต้องดูแลไปแขนสามถือคำนาลี มานุ่งสื่อสดแล้วและสุหมกวีโห นางขึ้นมาฟังเสียงโคปอได้เงาเงดลืมปางขัง ยามมือจอมคำปีเลยไอยางใหญ่และเพียนตีปอไว้ นางขึ้นมาฟังเสียงปีจามไอและไอจัดมันคุณและพลัง นางสิได้โจเอาปีเลไปอาบน้ำที่โซกุงเมืองไฮ น้องสกายโจเอาเปียงแจง เอาสบู่โทได้ดูหนา นางไปละตึงพื้นเป็นผาเสียงแล้วดินอาบโดยใจ กันถึงตาวันไฟและโอยลาแรงมา คอยโจกันโค
ตะกอก ใส่ ใส่
จับใจ อาบน้ำเลย ตะวันหลังก็เดินไปถึงก่อน ไอ้ อาบแต่ละ
หน้าบาดเดียววันนี้คอยว่าจอมคำปีอย่าไปเมื่อบอกโดยเมหูนางย่านตานเสือ กันหันนางเมื่อไกลนี่โกกามาปล่อยพุงเดหาลา โกกามาบิดหน้าจัดใจและเหมือนอึงยำนา โกกามาลับสองตาและปากบึนซบเบว ก็โตตุนสิวน้อยและเคยดอกสุนใบ ตามใจสาวและอ่อนจิงสิแม่น กันว่าแก่นมันการเนตามทางโดยสาวล่างเอาเน็บซ้อนมวยพุง
เนี่ยไก่นางไก่
รถลืมไว้แล้วอ๋อ
เจ้าว่าเราก็รู้เรื่องนางไก่ไม่หย่องนะ
หลายนี่เนาะ
บอกมากิน
หน้าบาดเดียววันนี้ประแดพุงใจจ้าและอ่อนจริงคอกหน่อย นางคอยนับใส่สอยจอมเจ้าและยอดเบาคุณใจ น้องสมาอดโทโทวายวายน้องตึงโหปอแสน เหมือนนางไก่แอนผู้เปิ้นตั้งและตาพอเสืออ้อมนางขึ้นมาขับจอมใจเสเลอานาคุณอาณานายคุณเถ่าปินกังจอมคำไอผู้เก่าขับออกเสียงใหญ่ ทายาทพี่ก็ขับตามใจและออกแข่งกลับบ้าน พุงด้วยสาวลางไหลลางกันมา ปีดีเจอจัดเส้นอาลุมนิจุโซไพปอลุมก็โตอายอุ้มลุมเบิ้นมาแตงใส นางสังไก่ตายใจย้อนกลับใจ อันปีคุณหัง
ตะกอกใส่ ใส่
ช่างขับว่ากันเหมือนหังก็สิเจอ เอาก็เอากันมาเตียวมาผักก่อนว่า
หน้าบาดเดียววันนี้ปิ้นกังน้องต้อยไอและปอเป่าเคิดในพี่จอมเอ้ยวัน หลักมาน้องเลยครับแอบปียามใดใจนางโปหน่อย ก็เตอก่อนเงินจอยปฏิมาปูเลย น้องสังไคคุณดีหักและเกยก็ใครรักอ่อยยาสาวสู่ ปางนี้อายเห็นหนูกำให้ตานปี เขาก่อแป้งจิตใจดีเขาโหนามาจับจอด มาฮอดนี่ยำเจ้าเฮินอีนางลงเกเนอวันเขาก่อขึ้น มันก่อก็จังเฮ็ดโทใจโกงกังและมาแดนเลียนคาบเขากาละลาเบาเจ้ากาละทุกยามโกนกาละโกนยามดี คิงก็ยังยกมือเขามาแป้งและพี่เอ้ยวันกาละถึงยามแดงนี่คิงก็ยังยกมือแกงและมือไงมาตั้ง ปิ้นกังลาเมก็จะได้รับกลางกิน กันว่าคิงนี่การปันพระและก้อยโพดเอาบุญก็ดีกาและแม่เซลใจคำปีเอ้ยการปันคุณและนายก้อยโพดเอาสิรินา การปันเจ้าปอกาเมกาเอามีทักสายคำที่มาตานปันตาดำก็ปันนา ก็ก้อยปันจอก
เซยเซย
ก็ซื้อตัวเดียวมาคูนะ
หน้าบาดเดียววันนี้น้อง พุทธจกธรรมจก มันจกหลับไหลหลังเขากู้มือเฮินลักลาเบโกได้เตยอีนางลง คิงนี้จิตใจสัมปันโปก็ยกออก มาบอกหือแม่โกและมาเวเลินควัน เอานี่มาแอบกันตั้งแต่วันว่าเก่าโตกัน
เดี๋ยวเราต้องตั้งซื้อ
มาจะจอดโหนาจิตใจป่าแอบกันในอยู่วังเศร้ายัง ทางตกทางนี้ด่าขึ้นไปอุ่นเก้คำ แอบกันแน่เกี่ยวไล่คุณในจังปี นั่งมานั่งอยู่นี่เตเจ้า ดึงอันสองดอกไม้ประ
เอาสาวซื้อรถอยู่นี่ไง
จังขับปีเตอลงรถมาเจ็ดอันเมื่ออ่อนละฮะ
เซยเซย
หน้าบาดเดียววันนี้เดินมานั่งตอนหน้ากันไว้ตึงดูกันดินนอวัน เจอกันนิ่มจิตใจเล็กขึ้นเลินฟังก็มาหลอด มาสอดยังเจ้าได้กินข้าวสู่กัน เอาเตอบันเดก็มานั่งอยู่เยี่ยมขับก่อ กันว่าขับอยู่ก่อเมก็ปังนี่ เกี่ยวสีต้นแล้วก็แงงหูฟังเสียตอนเนอวัน กันดีฟังและสิกินคอยฟัง กันบ่ดีฟังแล้วก็เก็บใส่สาแล้วเอาแฟดไหลของ เก็บใส่โกยใส่ซองรองน้ำ อียอดหลาเมก็ไปขับอุ่นตึงคืน เสียงก็ปอดีและงาม ขับตึงวันและเสียงคอน้องซ้อมแตงและคอหัก ปากคอหลาเมก็เสียงหาบเบาเบา กันดีขับยาวแต่เสียงคอก็เบาออก
เซ่ เซ่
ตาเช็ดนี่เหรอ
นี่บุกหลงเลย
ช่วยนานะ เขาบอกช่วยนาแล้ว
เด้อวันนี้ออกจากไปแล้ว ตั้งตอนี้เมื่อหน้า จึงอันหลาเมก็ขึ้นเมอีแอนใจหวานจนเย้ยวัน จึงดีว่ามีโพตาบางนี่โพขึ้นมาใจจากในดอกหลา ละปล่อยหลาเมก็ขึ้นใหม่อ่อนจุ้มจี จึงก็ว่าบ่ใคร่เอาโพโตดีและมาอยู่เดินนั่งเฝ้า เดี๋ยวจอมคำอ้ายมาเบา กันได้ดีก็จอมคำอ้ายมาเบา ตามจิตอ้ายก็จะปีตามใจก็ดีกาวัน กันดีเอายอดเก่งไขแลก็คิงคำเมอีแอน วังแก่นก็เฮเต จอมคำแก้วก็ห่างก็มาอยู่ปินเคย เดี๋ยวซุ่มเสยดีนี่เปิ้นก็บ่เมื่ออยู่จอมปินไป กันใคร่ได้แต่งเต อ้ายก็มาอยู่ปินเคยก็มาเอ่ยเสยใจอยู่มากกว่า
เซ่ เซ่
มาบาดเดียววันนี้อ้ายก็บ่ได้ปิ้นห่างแดะหมายเหมือนเมื่อไปอ่อนปีจอมเอ่ยวัน คอยมาเก็บแลหอมแก้วเมแปงเมแอน สุขแดนใดคอยมาเฮ็ดนาปีก็ดีกาวัน คอยมาแปงหัวใจดีๆ ได้อยู่เฮือนหุ่งห้อง อียอดหลาปิ้นน้องก็ตาลอบอกปัน ต้องหันกันหากปิ้นปอหมาย อ้ายปิ้นล่างและหมายได้กี่หลายปี แม่นี้ไปและได้กี่ปีอาอ้าย แก้วมวยใจบ่หาไม้ตีแตน แต่ก้อยวันเอาแขนน้องโหนาเมอีแอน
เซ่ เซ่
หน้าบาดเดียววันนี้ ดุกแดนใดมาไป ถึงอันสอมดอกไม้ไม่อินใจหวานตัวนี้เย้ยวัน นางก็เอาตึงลูกและหลานและมานั่งอยู่เยิมฟังเก่า นั่งอยู่เฝ้ากันแล้ว กันว่าเขากินแล้ว เฮาก็สั่งตางปอก ออกจากนี่ไปแล้ว แล้วก็สั่งตางไป ไปสู่เอไลกุนเต็มใจนี่ ก้อยอยู่โหหน้ากว้าง แล้วก็นั่งอยู่บ้านดุก
นี่ยังขับอยู่
กินเมษาทีก็ดีกาวัน คอยมาแปงเงินดีแลพร้อมตั้งเมืองเนินก็ คือต่อเสียงตึงซ้ำ หือมีโดยดดอโดยอีเหน่งเน่งเมง เตอนี่นางก็มาเมงตาหันแลตีได้ปันปอนและกระจก ยกออกหนีเมื่อแล้ว หืออันจอมคอเกี่ยวแม่ก็ได้อยู่ที่ข้า
ตะกะ ใช่ ใช่
หน้าบาดเดียววันนี้ อันว่าตั้งโตนี้เมื่อหน้า ถึงอันเกี่ยวแว่นฟ้า ขึ้นได้แม่อีนางลงตัวนี้เย้ยวัน ลูกจิงลงได้อยู่เดินเต็มเฝ้า ใส่จื้อเจ้าจื้อไว้และตัวอีนางยอง มันก็เข้าซองบองไปแอ่วเมืองยองกว้าง ออกจากบ้านมาแล้วและมาพบจบหัน คอยลักแปงอันยอดตาดำแม่แก้วลานดินในสองหนอ คือต่อสิ่งตึงซ้ำหืออยู่กินหวาน ตั้งโตนี้เมื่อหน้า ตาลางลาคิงก็หือได้มีบ่อเกอและแม่เซลใจคำเปียเนินคิงหือได้มีบ่อเงินบ่อคำแวดล้อม หือมีตุนมากพร้อมได้บ่อยาเกอปู หือมีหมูมาหลายแลพร้อมโงควายได้ไปไกล หือมีข้าเจ้าไทยเอาของ หือมีใหญ่การต้องตันและปะเถอ
ตะกะ ใช่ ใช่
หน้าบาดเดียววันนี้กึดเพอไว้เมื่อหน้าพุงหมูนาบุญ กันว่าคิงเกิดมาปิ้นคุณขออย่าตกถอยจา ปิ้นตี้รักเจ้าโปกาเมกาเขากาดกลางอาเลิน ปีตกเดินแลหือซอยเงินซอยคำมาปันหือ ของแหลมได้แลกซื้อปิ้นเตนาบุญ เสากลางทุนได้เอาไว้เลี้ยงม้า เสากลางนาเอาไว้เลี้ยงโงควาย หือมีของขายไหลและแถมเงินแถมคำลายก่อน หือมีขาโปลาและกลับมาเถิกคำ หือมีโงดำเจ้าและโตแม่ปึงตา หือมีเฟอไทยพร้อมควายนา อย่าไปสู่ไทย
ตะกะ ใช่ ใช่
หน้าบาดเดอวันนี้ กันว่าสิ่งเดตี้สร้างแป้งให้เขามากเสียตอนเนอวัน สิ่งเดตี้สร้างแป้งหน้าหื้อเขามาก หื้ออันขึ้นว่าเขามากเสียงตึงซ้ำ ขึ้นรุ่นคือเป้งเป้ โพเมมีแอบกันก็อยู่แอบลูกเต้า เฒ่าก็เฒ่ามาแล้ว อย่าไปอ่างป่าไหน หื้อหอมจิตเลใจอยู่เฮือนหลังกว้าง อย่าไปหื้อปิ้นหลังจากกัน เตอนี้ยอดบุญปัน แล้วก็เตาะเติมนางเมื่อหน้า กันว่าจอมคำปีละไขปากสา น้องอีหล่าขึ้นมาอาปากซอง กันว่าปีตีกองน้องตียกแขนฟ้อนจอมใจก็ดีบน ตกตอนน้องขับขอก็จังขับคุณนาบองก็ยังเลียแล
เซย เซย